วันนี้เราก็มาแนะนำพืชปลูกง่ายอีกชนิดหนึ่งนะคะ มันขึ้นง่ายมากเลยค่ะในบ้านเนี่ย ก็คือไม่ต้องดูแลอะไรมากด้วยเป็น โสมไทยนะคะ ใบเนี่ย ยอดอ่อนของมันเนี่ยนำมาผัด หรือนำมาต้มจิ้มน้ำพริกได้นะคะ นำมาผัดน้ำมันหอยต้มน้ำจิ้มน้ำพริก หรือบางคนก็เอาไปแกงส้มนะคะ วันนี้เราก็มาเด็ดใบโสมไทย ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็เอามาปลูกแค่ต้นเดียว แต่ตอนหลังมันก็ขึ้นเต็มไปหมดนะคะ บางทีเราก็มีเด็ดทิ้งไปบ้าง แต่ว่ามันก็ขึ้นง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยค่ะ เวลาที่อยู่บ้านแล้วหาผักอะไรไม่ได้เลย พอดีบ้านที่อยู่เนี่ยมันไกลร้านค้า เราก็เด็ดเอามาค่ะ อย่างวันนี้เป็นต้นเนาะ เราไม่มีผักอะไรเลย แล้วก็ไปเด็ดยอดอ่อนๆของมันเนี่ย ยอดมันอ่อนมากเลยค่ะ เราเอามาล้าง แล้วก็เอามาทำอาหารนะคะ ผัดน้ำมันหอยเฉยๆก็อร่อยแล้วอะค่ะ